ก็แน่นอนครับรอบแบ่งกลุ่มครับศึก UEFA Champions League ครับกลุ่ม A B C D E F G H นะทั้ง8กลุ่มถือว่า ยังคงเป็นฤดูกาลที่น่าสนใจเช่นเคยนะไม่ว่าจะเป็นทีมที่เราเชียร์หรือไม่ได้เชียร์ก็ตามแน่นอนผมเชียร์บาเยิร์นเนาะก็จะได้เจอบาร์ซ่าซึ่งเป็นแมตช์ที่น่าสนใจอยู่แล้วซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับซึ่งก็โอเคนะฮะอย่างที่บอกว่าสำหรับผมรู้สึกว่า เจอทีมใหญ่ แต่ถ้ากลุ่มเนี่ยไม่หนักเนี่ยไม่หนักเยอะ ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ นะคือถ้าเจอแบบจริงๆเจอปารีสและกลุ่มแบบนี้ผมก็พอคุยกัน เพราะว่ายังเรียกว่ายังตกรอบยากเพียงแต่ว่าต้องลุ้นแชมป์กลุ่มกันอะไรเงี้ย ประมาณนั้น นะครับเราไล่เรียงมาครับวิเคราะห์แต่ละอันครับเริ่มจากกลุ่ม A นะครับกลุ่ม A เนี่ยโอ้โหเป็นการดวลกันของเรียกว่า2ความแข็งแกร่งในช่วงเวลานี้อย่างแมนซิตี้และปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างที่เราเห็นข่าวกันว่าทางฝั่งของแมนซิตี้นะกำลังเตรียมจะได้คริสเตียโนโรนัลโดเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีโอกาสครับในการที่จะได้เห็นทางฝั่งของ โรนัลโดเจอเมสซี่ ในเกมแมนซิตี้กับปารีสก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าแมนซิตี้ปิดดีลโรนัลโดได้ ซึ่งตอนนี้ยังมีโอกาสอยู่ นะครับและมาเจอกับไลป์ซิกโอ้โห เรียกว่าซวยซ้อนซวยนะซวยซ้ำซวยซ้อนซวยซ้ำซวยซากนะแอร์แบร์ไลป์ซิกนะครับทีมตัวแทนจากเยอรมนี มาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับที่ถือว่าแข็งแกร่งเรียกว่าใกล้เคียงกับ Group of Death แหละนะอาจจะไม่ถึงอาจจะคล้ายๆกับฤดูกาลก่อนเพราะว่าทีมที่4ยังเป็นคลับบรูซที่อาจจะพอที่เอาชนะเก็บแต้มกลับมาได้ นะคล้ายๆกับปีก่อนนะปีก่อนไลป์ซิกอยู่ในกลุ่มเดียวกับแมนยูไนเต็ดนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็อิสตันบูลบิซักเซเฮียถูกไหมฮะซึ่งก็แข่งเหมือนกัน นะครับดูแล้วเนี่ยถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยผมยังมองว่าโอกาสจะเป็น2ทีมบนเนี่ย มันสูงอยู่แล้วนะครับมันสูงอยู่แล้วผมไม่คิดว่า2ทีมนี้เนี่ยจะทำพลาดจนกระทั่ง หลุดไปเล่นยูโรปาลีกเนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นไลป์ซิกแหละที่อาจจะได้ต้องลงไปเล่นในรายการที่ต่ำกว่าตรงนี้ นะครับ โอเคอ่ะกลุ่ม B ครับอันเนี้ย ไล่เรียงมาตอนแรกอ่ะนึกว่าจะไล่มาแล้วมันเบาลงสรุปว่ามันไม่ได้เบาลงนะครับไล่เรียงมาเป็นแอตเลติโกมาดริด Liverpool นี่มันก็พอๆและกลุ่มหนึ่งไอ้โถ1โถ2มันใกล้กันอยู่แล้ว นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกใจนะก็จะเป็นบิ๊กแมตช์อยู่แล้วแต่โถ3เป็นปอร์โต้ที่ฤดูกาลก่อนก็เพิ่งโชว์ฟอร์มมาเข้ารอบลึกในรายการแชมเปี้ยนส์ลีก ตามด้วย AC มิลานนะครับ เป็นทีมที่มีประสบการณ์สูงอยู่แล้วในการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเพียงแต่ว่าก็ต้องบอกว่าทีมชุดปัจจุบันประสบการณ์น้อย นะประสบการณ์น้อยชื่อชั้นยังดูใหญ่อยู่แล้วก็ฤดูกาลก่อนเป็นทีมที่อยู่ระดับลุ้นแชมป์เหมือนกันในเซเรียอา นะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งแหละที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ สำหรับผมน่าจะเป็น Group of Death อ่ะ เพราะมันแบบเรียกว่าไงอ่ะ มีทีม2ทีมแข็งๆนะแล้วก็ทีมรองลงมาที่มีผลงานดีในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็มีทีมแข็ง อีกทีมหนึ่งอ่ะโอ้ผมว่าอันนี้ผมอาจจะเรียกว่าเอานี้เอาตามความรู้สึกก่อนนะเรื่องข้อมูลเดี๋ยวเราไปไว้ว่าไว้กันทีหลัง นะครับ ตามความรู้สึกผมยังมองว่า Borussia Dortmund เนี่ยน่าจะเหนือกว่าทีมอื่นๆนะครับ ควบคู่กับอาแจ็กซ์ไม่ก็สปอร์ติ้ง คิดว่าแบบนั้นนะผมยังไม่คิดว่าเบชิกตัสจะขึ้นมาสู้ได้อาจจะได้ลุ้นยูโรปาลีกแต่ถ้าลุ้นแชมป์กลุ่มหรือว่าลุ้นไปรอบน็อกเอาท์เนี่ยผมยังมองแค่3ทีมและผมขอจิ้มที่ดอร์ทมุนด์กับอาแจ็กซ์ก่อนแล้วกัน นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็กลุ่ม D นะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจากฤดูกาลก่อนอยู่ด้วยกันครับ3ทีมจำมันได้ครับฤดูกาลก่อน Group of Death มีใครบ้างครับอินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดชัคตาโดเนส แล้วก็โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัก นะแต่คราวนี้ครับพวกเขามารวมกัน3ทีมกลัดบักไม่ได้มาด้วยทีมที่4เป็นเชอริฟครับเพิ่งเคยมาเล่นรายการแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเป็นทีมจากมอนโดวาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็มาเจอกัน นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังให้เครดิตไปที่ทีม ที่ดีกว่าผมให้มาดริดเป็นเต็งเป็นแชมป์ไปเลยอ่ะแชมป์ไปเลยอินเตอร์กับชัคต้าเนี่ย 50-50 จะออกหน้าไหน ยังมองไม่ออกเพราะอินเตอร์มีการเปลี่ยนแปลงทีมครับซิโมเน่อินซากี้เข้ามาคุมทีม โอเคแหละเริ่มสตาร์ทดีแต่เพิ่งเห็นแค่นัดเดียวเท่านั้นเรายังไม่ได้เห็นระยะยาวว่าจะออกมาหน้าไหนอาจจะดีอาจจะแย่ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมให้อินเตอร์ก่อนแล้วกัน นะครับแล้วมาดริดกับอินเตอร์สำหรับกลุ่มนี้ นะต่อมาครับกลุ่ม E นะฮะแน่นอนว่า บาเยิร์น มิวนิก ทีมที่ผมเชียร์อยู่แล้วนะครับเจอกับบาร์เซโลนาเบนฟิก้าและก็ดีนาโมเคียฟตอนแรกยังคิดว่าจะเป็นกลุ่มตัว B เลยนะอาจจะเป็นเบซิกตัสไหมกับบรูซไหมอะไรอย่างนี้ยังบอยไหมมีตัว B เข้ามาจะได้แซวได้สรุปแซวไม่ได้เพราะสุดท้ายเนี่ยทีมหลังเนี่ยนะฮะกลายเป็นดีนาโมเคียฟ นะครับอันนี้ก็น่าจะมองเห็นชัดๆแหละว่าเป็นบาเยิร์นกับบาร์ซ่าเนี่ยน่าจะไม่พลาดคิดว่าน่าจะไม่พลาด นะครับน่าจะไม่พลาดกลุ่ม F ครับเป็น BAL แมนยูไนเต็ดอาตาลันตาแล้วก็ยังบอยส์ อันนี้ผมว่าแฟนแมนยูหลายคนต้องการที่จะเรียกว่าได้ดู rematch นัดชิงชนะเลิศรายการยูฟ่ายูโรปาลีกอีกครั้งหนึ่งจากฤดูกาลก่อนที่พวกเขาพลาดครับในการยิงจุดโทษมา แต่ว่าก็จะมองแต่เบียเรอัลไม่ได้เพราะว่าทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งก็คืออตาลันตาคือถ้ามองช่วงหลายปีที่ผ่านมานับแค่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ4ทีมนี้ในกลุ่ม F อตาลันตาถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด ถูกไหม ในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกนะเพราะพวกเขาเข้ารอบน็อกเอาท์นะฮะซึ่งไม่ใช่เล่นๆอยู่แล้วแมนยูก็เห็นไปแล้วว่าฤดูกาลก่อนพวกเขาไม่ได้เข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยซ้ำตกรอบแบ่งกลุ่มไปเล่นยูโรปาลีก ถูกไหมเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าลำบากอยู่ก็จะเป็น feel คล้ายๆกับฤดูกาลก่อนแต่อาจจะเบาลงมาหน่อย เพราะฤดูกาลก่อนแมนยูเจอกับทางด้านของเปเช แล้วก็ไลป์ซิก ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น เปเช ไลป์ซิก แมนยูอันนี้ก็ลำบากกัน3ทีมอาจจะเจออิสตันบูลเบซักซีเฮียขึ้นมาแต่ยังดีผมว่ายังบอยยังเป็นระดับที่ต่ำลงมาทีนี้ไปลุ้นแหละครับว่าพอเวลาเจอกันเก็บแต้มมันได้แค่ไหนยังไงแต่ผมขอจิ้มไปที่ จิ้มยากเหมือนกันนะ ผมจิ้มที่อตาลันตากับแมนยูแล้วกัน ยังให้แบบนี้อยู่นะครับแล้วก็กลุ่ม G ครับโอ้โหอันนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างจะใกล้กันนะจริงเป็น Group of Death อีกอันนึงแหละแต่ว่า เพราะว่าระดับทีมมันไม่ได้ห่างกันเยอะอันนี้ต้องบอกมันไม่ใช่ทีมระดับท็อปเป็นทีมรองลงมาหน่อยนะครับลิวส์ครับทีมแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเจอกับเซบีย่าซาวส์บวกแล้วก็โบสบวก ตรงเนี้ย ผมให้เซบีย่าเนี่ยเป็นแชมป์ไปก่อนเลย นะครับผมมาคิดว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นเซบีย่าที่ได้แชมป์กลุ่มไปได้ อันนี้ตามความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าเซบีย่าน่าจะเป็นทีมที่มีประสบการณ์มากที่สุดในนี้หรือว่าอาจจะพูดรวมถึงว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดูดีที่สุดถ้าในมุมมองผมในวิธีการเล่น โดยเฉพาะการเล่นบอลยุโรปลิวส์ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นในบอลยุโรปถูกไหมฮะแม้ว่าพวกเขาจะได้แชมป์ลีกมาก็ตาม นะครับหรือว่าซาวบวก เนี่ยต้องดูเป็นนัดๆไปเป็นช่วงๆไปอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ โวสบวกซาวบวกเพิ่งเปลี่ยนโค้ชทั้งคู่นะครับอันเนี้ยเดาค่อนข้างจะยากว่าเล่นบอลยุโรปแล้วออกมาหน้าไหน นะครับผมเลยขอให้เป็นเซบีย่า กับลิวไปก่อนแล้วกัน เซบีย่ากับลิวไปก่อนผมยังว่าวบวกอาจจะไม่ได้โชว์ฟอร์มก็ได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หวังแหละหวังว่าให้เข้ารอบแล้วเป็นทีมจากเยอรมันที่ผมก็ support อยู่แล้ว แล้วก็กลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม H นะครับเชลซียูเวนตุสเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็มัลโม นะครับกลุ่มนี้อันนี้ชัด <laughs> อันนี้ชัดๆนะเผลอๆเนี่ยจะเรียงไอ้1กับ2อาจจะสลับกันได้แต่น่าจะเรียงตามนี้เซนิตน่าจะ3มัลโมน่าจะ4นะครับ1กับ2เนี่ยไม่แน่ยูเวนตุสอาจจะพลิกขึ้นมาก็ได้เชลซีอาจจะไปต่อได้ ก็ไปว่ากันแต่ผมยังว่าเชลซียูเว่เนี่ยเข้ารอบแน่นอน นะครับประมาณนี้ครับนี่คือการวิเคราะห์ของผมนะมุมมองผมนะคร่าวๆอันนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลยังไม่ได้มีเรื่องของฟอร์ม ในช่วงระหว่างนั้นนะซึ่งอันเนี้ยมันจะส่งผลแน่นอนช่วงฟอร์มระหว่างการแข่งขัน ในลีกมาต่อในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเป็นยังไงเล่นดีหรือไม่ดีในลีกมันส่งผลถึงในแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีแต่ว่าคร่าวๆนะตอนนี้ผมยังมองว่าแต่ละกลุ่มน่าจะออกเป็นแบบนี้นะก็ไล่เรียงมา A เป็นแมนซิตี้ปารีสนะครับ B เป็นแอตมาดริด Liverpool นะฮะ C นะครับเป็นดอร์ทมุนด์อาแจ็กซ์นะ D เป็นเรอัลมาดริดแล้วก็อินเตอร์ E เป็นบาเยิร์น Barca F นะครับ เป็นแมนยูกับอตาลันตานะ G เป็นเซบีย่ากับลิวแล้วก็ H เป็นเชลซีกับยูเวนตุสนะนี่คือการวิเคราะห์ของผมนะจากคร่าวๆจากการแบ่งกลุ่มนะครับของรายการแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ นะคิดอย่างไรครับคอมเมนต์ได้ตอนนี้เลยคอมเมนต์ได้ในคลิปด้านล่างก็ได้หรือว่าคุยกันในคอมเมนต์ตอนนี้นะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันคนละทีนะถ้าก็ถูกใจชอบใจกดไลค์คนละทีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ